มีนักเรียนหญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าจันเจ้า จันเจ้าเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จันเจ้าเป็นที่จับตามองจากหัวหน้าฝ่ายปกครอง เพราะเรื่องของการแต่งกายและทรงผมของเธอ
นางสาวบัวตองนะ โอเค ผ่านค่ะ อาจารย์ไม่โอเคกับเธอเลยจริงๆ ผมก็ไม่เรียบร้อยเล็บเสื้อ ไม่ผ่านนะ เข้าใจนะ
วันหนึ่ง มีใครบางคนโพสต์รูปของจันเจ้าลงไปในโลกโซเชียล ทำให้มีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์ด่าทอเธอมากมาย เมื่อจันเจ้าเห็นโพสต์และคอมเมนต์ ทำให้เธอรู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก จากการที่มีคนเข้ามาด่าทอเธออย่างมากมาย ทำให้เธอต้องหยุดเรียนไปหลายวัน
นักเรียนที่หนูไม่มา เพราะว่าโพสต์นี้ใช่ไหม ใช่ ครูรู้ตัวคนโพสต์แล้วนะ
ใครเหรอคะ
เพื่อนรักเธอไง
สุดท้ายนี้ อย่าเอามุมมองของตัวเราเองไปตัดสินผู้อื่น เหมือนที่เพื่อนของจันเจ้าตัดสินจันเจ้าจากมุมมองของตัวเขาเอง